สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีครับ วันนี้มีการอัปเดตอีเวนต์ใหม่ครับ เป็นอีเวนต์อะไรไปดูกันเลย <laughs> ครับผม อีเวนต์นี้ก็เป็นอิเว้นการ์ดนั่นเองครับ การ์ดโอดินเหรอ เราไปดูกันดีกว่าครับ ว่าตัวนี้มี skill ยังไงบ้างครับ การ์ดเทพโอดินสุริยะครับ โอ้ คุมเต่า 95 ครับ ส่วนลดการซื้อต่อ ส่วนลดค่าผ่านทาง 80 ครับ จี้ติดตัวครับ คือคุมเต่า 52% ครับ แล้วก็เมื่อ เพื่อนหรือตัวเอง double ครับ จะได้เพื่อนของฉันหรือฝ่ายตรงข้าม double ครับ จะได้เพิ่มขึ้น 2% ครับ แล้วก็จี้ติดตัวครับ skill ติดตัวครับ เมื่อผ่านหรือเจอฝ่ายตรงข้ามครับ 3 ช่องจากพื้นที่ ของตัวเองอะโอกาส 55% ครับ บังคับให้ฝ่ายตรงข้ามไปยัง พื้นที่ของตัวเองครับ แล้วป้องกันการซื้อต่อปะ ไม่สามารถซื้อต่อได้และคู่มือการผิดพลาดไม่ทำงานครับ ไม่แสดงผลครับ อ๋อ ก็คือว่าเมื่อเราอะผ่านเขาหรือว่าเราอะไปจุดเดียวกับเขาอะครับ ทำให้เขา 55% นะครับ ไปยังเมืองของเราที่อยู่ข้างหน้า 3 ช่องได้ โอ้ เจ๋งนะครับ ตัวนี้คล้ายๆกับซากุระครับ ไอตัวซากุระใส่แว่นตาครับ แต่ตัวซากุระใส่แว่นตาครับ เปอร์เซ็นต์มันแค่ 25% ครับ ตัวเนี้ยตัวโอดินนะครับ เปอร์เซ็นต์ตั้ง 55% เลยนะครับ เยอะมากๆครับ ผมว่าตัวนี้เหมาะสำหรับการเล่นเดี่ยว 4 นะครับ แต่ถ้าจะเล่นเดี่ยว 1 เดี่ยว 2 อะไรเงี้ยครับ ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นการแนะนำครับ Jackpot Festival ครับ ก็คือว่า 8 ชั่วโมงมีโอกาสได้ทั้ง โอดินสุริยะปะ แล้วก็ Dark อะไรนะรอ อะไรนะ ตัวเนี้ยไอ ลองอะไรสักอย่างหนึ่งอะอะไรนะ แป๊บนึงนะครับ ขออ่านชื่อก่อน ตัวนี้ผมไม่ได้ซะด้วยสิ เนี่ยครับ ลาวิอองโรส ได้ตัว Dark ครับ แล้วก็มีอะไรอีกอะ Dark เทพีสกูปะ แล้วก็มีตัวเนี้ย ตัวที่ถือ แล้วก็มีไว้ อะไรนะ ไว้ <laughs> ไว้คอนสแตนตินครับ แล้วก็เนี่ยครับ แจ็คพอต เดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่าครับ แจ็คพอตทั้ง อันนี้จะเป็น 10 เพชรนะครับ มีประกาศกิจกรรมยังเอ่ย ประกาศกิจกรรมยังไม่มานะครับ ก็เนี่ยครับ จะเนี่ย การันตี 1 ลูก และการันตี 6 ชั่วโมงครับ แล้วก็ รับประกัน 6 ชั่วโมง Dark มันต่างกันยังไงเอ่ย อยากรู้จัง Dark รับประกัน 6 ชั่วโมง แล้วก็ รับประกัน 6 ชั่วโมง Light อะไรอย่างเงี้ยครับ ไปครับ เรามาสุ่มกันดีกว่าครับ ไปใช้กุญแจนะครับ เพชรครับ โอ้โห อ่ะรับประกัน A ครับ โอเพชร20ครับก็โอเคนะ Dark ครับแลกเปลี่ยน6ชั่วโมงครับ อู้ Dark แล้วครับแลกเปลี่ยนครับ ได้ Dark มา2ใบแล้วครับ เพชร20ครับ ได้ Light ครับ ทองครับ โอเคครับใช้เพชรสุ่มครับ ทองครับ ทองครับ แพ็ค Dark ครับ3แล้ว เพชรครับ Light ครับ3แล้วเหมือนกันปะ Dark ครับ4แล้วครับ ลูกบาศก์ลายครับ โอ้ Dark ครับ5แล้ว Light ครับ5แล้วครับ Dark 6แล้วครับน่าจะนะครับ อิเวนท์ที่แล้วเป็นไงครับ Dark เสร็จแล้วครับ อิเวนท์ที่แล้วผมได้บ้านลูกโป่งคริสตัลด้วยครับ <laughs> ลองเอาไปเห่อใช้ด้วยครับโดนดักหมดเลยดักหลุมดำไว้ที่ บินครับ <laughs> โคตรสวยเลย Dark ครับ Dark น่าจะได้ง่ายนะครับเนี่ย Light ครับ Light ครับ Dark ครับ ทองครับ Light ครับ Dark ครับ เพชรครับ ทองครับ Dark ครับ ทองครับ รับประกันครับ Dark ครับ ทองครับ ทองครับ น่าจะเพชรหมดแล้วปะ อ่ะเพชรครับ เพชรหมดแล้วครับผมมีประมาณ600กว่าเพชรนะครับ ก็ ต้องใช้เพชรเปิดอีก เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับว่าผมได้ Dark เท่าไหร่ Light เท่าไหร่ครับ สักครู่นะครับ เฮ้ยได้รูปรางวัล login ป่ะอันเนี้ย อ๋อภารกิจครับ ได้ลูกบาศก์ฉลองครับอ๋อแล้วมันมีภารกิจเสริมนะครับภารกิจฉลอง3ปีครบรอบลายเกมเศรษฐีนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ตัวนี้น่าสนใจนะครับในความคิดผม ตั้ง 55% ในการเล่นสนุกดีอ่ะมันจะรู้สึกว่าไม่น่าเบื่อดีอ่ะ ทั้งป้องกันเมื่อเราไปตกฝ่ายตรงข้ามใช่ไหมตกที่เดียวฝ่ายตรงข้ามอ่ะแล้วมีเมืองเราข้างหน้า3จุดอ่ะ3ช่องภายในนั้นอ่ะแล้วเรามันก็จะป้องกันเราไม่ให้โดน คู่มือการผิดพลาดด้วยครับ เจ๋งตรงเนี้ย และถ้าเผลอๆออกก็ดันเขาไปยังจุดเมืองของเราด้วยครับ ดาครับ อุ้ยรับประกัน A ไม่น่าเปิดเลย โอเคไม่เป็นไร ดาครับ2แล้ว3แล้วครับ โอ้เต็มสวยละ <laughs> โทษทีครับไม่ได้เช็คดู โอเคครับสักครู่นะครับ เนี่ยครับกิจกรรมอีเวนต์ฉลองครบ3 ปีลายเกมเศรษฐีป่ะครับเนี่ย ก็นะครับจะมีพวกเล่น1ครั้งเปิดลูกบาศก์อะไรอย่างงี้ป่ะ รับ เดี๋ยวก่อนนะครับ รับการ์ดฉลอง อ๋อจากลูกบาศก์ ครบรอบอ๋อคือว่าต้องทำอันนี้ก่อนพอทำนี้เสร็จปุ๊บก็มาต่อด้วยอันนี้ก็จะได้อันนี้ปุ๊บแล้วพอทำนี้เสร็จปุ๊บก็มาต่อด้วยอันนี้ทำนี้ต่อด้วยอันนี้ครับ ไปเรื่อยๆครับ ข้ามไม่ได้ครับแล้วก็มีนะครับ 90% ครับในการถอดอัญมณีครับ อัญมณีแบบสมมุติเราขาดสีเขียวใช่ไหมครับเราก็สามารถถอดได้ในราคาที่ถูกลง อะไรนะ ถูกลง 90% ครับเนี่ยครับ สามารถถอดได้ใช่ไหม ถอดได้เหลือ50เพชรครับ จากปกติ500เพชรนะครับ โคตรเยอะครับ ถือว่าเยอะเลยแหละครับ โอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมต้องเลื่อนลงไปอันสุดท้ายอีกแล้ว แล้วอีเวนท์ที่แล้วผมก็ได้ ลองหาครับมันจะได้จี้2อันที่ผมได้นะครับก็เป็นบ้านลูกโป่งใช่ไหมครับคริสตัลครับแล้วก็มีเครื่องผลิตหลุมดำครับแล้วผมก็ได้ออฟใหม่เป็นออฟ สุ่มออฟครับแล้วก็ได้ออฟเปิ้ล 25% ได้คู่ขี้1อันเงี้ยครับผมว่าอีเวนท์ที่แล้วอ่ะมันก็โอเคนะครับสำหรับคนที่หาจี้ไม่ค่อยได้ในอีเวนต์จี้ที่ผ่านมาครับ แต่ที่ข้อเสียคือมันไม่มีเพชรนั่นเอง ถึงแม้เราได้แล้วเราก็ไม่ได้เพชรครับ Light ครับ Dark ครับ Light ครับ Light รับประกัน6ชั่วโมง อ๋อ มันจะมีอย่างนี้ครับ มันจะมี dark ธรรมดาครับ กับ dark ที่รับประกัน6ชั่วโมงครับ อ๋อ dark รับประกัน6ชั่วโมงครับ อ๋อ ผมก็เพิ่ง เห็นตรงนี้นี่เอง อย่างนี้ก็คือ light ไม่รับประกันใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ dark ไม่รับประกันใดๆทั้งสิ้น Dark ธรรมดานั่นเองครับ Light ธรรมดานั่นเองครับ นี่ขนาด dark กับ light ธรรมดานั่นยังหาค่อนข้างยากเลยครับ หมดยังเอ่ย Light ครับ เพชร20 เม็ด Dark รับประกัน6ชั่วโมงครับ Dark รับประกัน6ชั่วโมงครับ น่าจะหมดแล้ว น่าจะหมดเท่าที่ผมหาได้เท่านี้แล้วครับ น่าจะมีเท่านี้ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับ ถ้าสมมุติว่าการันตี1ชั่วโมงอ๋อ การันตี1ใบแรกได้เลยครับได้1ใบเลยครับแต่ถ้าสมมุติว่า เป็นธรรมดาไงครับถ้าต้องได้6ใบครับถึงจะแลกได้การันตีครับ ก็หา light 1ใบมาอะไรเงี้ยก็จะแลกได้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วกันครับ ผมจะเปิดให้ดูระหว่าง light กับ dark นะครับ Light 1อันครับ โอเคครับ แล้วก็ dark 1อันแล้วกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเปิดก่อนครับเพราะว่าทองเพชรผมยังไม่ค่อยมีครับ ฉะนั้นก็ต้องเปิด ต้องใช้เพชรเปิดครับโอเค ผม light ก่อนแล้วกันครับ ไปครับ6ชั่วโมงครับ ได้แบบการันตีต่ำสุดของเขาเลยครับ ได้ละยูนาชุดว่ายน้ำครับ <laughs> อะไรครับ8ชั่วโมงครับ ได้เลยครับ ได้เลยครับ ตัวใหม่ครับตัวใหม่ครับไม่น่าได้ครับคือชื่อไม่ขึ้น เทพโอดิน S บวก ได้เทพโอดินครับ เดี๋ยวผมเปิดดีกว่า เดี๋ยวขออ่านก่อนนะครับว่าประกาศมายังเอ่ย ประกาศมายังเอ่ย ประกาศมาแล้วครับ สักนิดแล้วกันนะครับ ก็ถ้ารับประกัน6ชั่วโมงใช่ไหมครับ เดี๋ยวดูดิ ไม่มีบอกเลย เป็นว่า ทักษะก็คือว่า ทักษะบัฟของตัวใหม่ครับถ้าสมมติอัพเต็มจะได้เป็น 80% สลายการ์ดนางฟ้าเมื่อตกแลนด์มาร์ค เมื่อศัตรูมาตกแลนด์มาร์คนะครับจะสลายการ์ดนางฟ้า โอเคครับไม่เห็นมีบอกเลยว่ากี่ชั่วโมงได้อะไรได้อะไร โอเคครับงั้นไม่เป็นไรดีกว่างั้นเรามาเปิดต่อกันดีกว่าครับ ให้หมดเลยครับ โอเคครับ เอารับประกัน6ชั่วโมงดีกว่ามันน่าจะอะไรนะมันน่าจะแบบว่า work กว่านะ6ชั่วโมงครับ Dark Lucy ก็มาครับผม6ชั่วโมงครับ Dark Lucy S บวกครับ8ชั่วโมงดิ6ชั่วโมงอีกแล้วครับ <laughs> โอเคครับงั้นผมยังไม่เปิดแล้วกัน6ชั่วโมงเนี้ย เอาเป็นว่าก็ตามเนี้ยนะครับ6ชั่วโมงก็มีโอกาสได้8ชั่วโมง1ครั้งครับแล้วก็มีโอกาสได้6ชั่วโมงซะเยอะกว่า โอเคครับงั้นก็ ตัวใหม่ก็ถือว่าดีนะครับไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ โอเคครับแล้วสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ